สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันคืนวันศุกร์ 4 ทุ่มค่ะ 27 กันยายน 2567 กับเราสองคน คุณแพน ณทิประดา และดิฉันแนส ที่คำพรค่ะ
วันนี้มาจับตากันนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของสงครามการค้านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย 27 กันยายนถือเป็นวันแรกค่ะ ที่มีการเช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเก็บภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจากทางด้านของจีน โดยที่สหรัฐอเมริกานั้นมีการขึ้นอัตราภาษีขึ้นสู่ระดับ 100% ค่ะ รัฐบาลสหรัฐได้ปรับขึ้นอัตราภาษีรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ของจีนขึ้นเป็น 4 เท่า สู่ระดับ 100% แล้วในวันนี้ค่ะและปรับขึ้นภาษีศุลกากรสินค้าอื่นๆที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ ยกตัวอย่างเช่นภาษีผลิตภัณฑ์เหล็กกล้าและอลูมิเนียม เพิ่มขึ้นเป็น 25% จากเดิมที่ 0 ถึง 7.5% ภาษีแผงโซลาร์เซลล์เซมิคอนดักเตอร์เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวที่ 50% ซึ่งสำนักข่าวเกียวโดรายงานค่ะว่าการปรับขึ้นอัตราภาษีดังกล่าวถูกประกาศออกมาครั้งแรกโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหรือประมาณ 2 เดือนก่อนที่จะถอนตัวออกจากศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีค่ะ ทางด้านของคณะกรรมาธิการยุโรปได้ประกาศแผนปรับขึ้นภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจีนเป็น 36.3% ในขณะที่แคนาดาเองก็ปรับขึ้นภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจีนเป็น 100% ในเดือนหน้าเช่นกัน สะท้อนให้เห็นนะคะว่าณปัจจุบันค่ะชาติตะวันตกได้ยกระดับการกดดันจีนโดยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการผลิตที่มากเกินความจำเป็นและอาจส่งผลเสียต่อราคาในตลาดโลกและส่งผลกระทบต่อแรงงานของประเทศ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสชองโนแอลบาโรระบุบอกว่าฝรั่งเศสนั้นสนับสนุนให้สหภาพยุโรปขึ้นภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนค่ะสาเหตุหลักๆเนี่ยไม่ได้เป็นไปเพื่อกีดกันทางการค้านะคะแต่มองว่าการปรับขึ้นภาษีในครั้งนี้เป็นการสร้างการแข่งขันที่เท่าเทียมให้กับทุกๆคนในตลาดดังกล่าวค่ะ
ยังอยู่ที่ประเด็นเกี่ยวข้องกับจีนนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของอานิสงส์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างค่ะ เรื่องของมหาเศรษฐีระดับโลกเลยนะคะ เจ้าของ LVMH ค่ะ ล่าสุดมีรายงานนะคะ บอกว่าเขานั้นรวยมากขึ้นค่ะ รวยเพิ่มขึ้นไปถึง 5 แสนล้านบาทนะคะ หลังจากที่หุ้นบวกไปถึง 10% เนื่องจากอานิสงส์กระตุ้นเศรษฐกิจของจีนค่ะข้อมูลจากทาง Bloomberg Billionaires Index ค่ะ รายงานนะคะบอกว่าความมั่งคั่งของเบอร์นาร์ด อาร์โน ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท LVMH นะคะเพิ่มขึ้นมา 17,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็นประมาณ 550,000 ล้านบาทค่ะ ไปแต่ระดับ 2.01 แสนล้านดอลลาร์ หรือว่าราวๆ 6.5 ล้านล้านบาทเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่ราคาหุ้น LVMH นะคะพุ่งขึ้นไป 9.9% แรงหนุนมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะ ส่งผลให้ความต้องการสินค้าแบรนด์หรูในจีนนั้นปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ความร่ำรวยของอาโนนั้นลดลงมากกว่ามหาเศรษฐีคนอื่นของโลกใบนี้นะคะ ซึ่งความร่ำรวยของเขานั้นลดลงไป 24,000 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าหลังจากที่คณะกรรมการกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือว่าโปลิตบูโรนะคะ ได้ประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เมื่อวานนี้ค่ะ ปรากฏว่าความมั่งคั่งของเขาก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ส่วนเรื่องของนโยบายของจีนนะคะ ล่าสุดวันนี้เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ธนาคารกลางจีนหรือว่า PBOC นะคะ ได้ประกาศลดสัดส่วนการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์ หรือว่า RRR ลงไป 0.5% นะคะ ไปสู่ระดับ 6.6% ซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้กันตั้งแต่วันนี้ค่ะ 27 กันยายน เป้าหมายก็หวังจะเพิ่มสภาพคล่องให้กับสถาบันการเงินนะคะ แล้วก็หนุนความพยายามในการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนที่กำลังชะลอตัวค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ธนาคารกลางจีนเองก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยซื้อคืนพันธบัตรนะคะ ระยะ 7 วันลงไปสู่ระดับ 1.7% ไปสู่ระดับ 1.5% ในวันนี้เช่นกันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะ บอกว่าจีนนั้นกำลังพิจารณาอัดฉีดเงินสูงสุด 1 ล้านล้านหยวน หรือว่าประมาณ 4.6 ล้านล้านบาท เข้าสู่ธนาคารของรัฐ เพื่อมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวค่ะ
จากความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจจีนค่ะ ไปดูทิศทางการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐกันบ้างดีกว่าค่ะ ล่าสุดนะคะตัวเลขการประมาณการนะคะสำหรับ GDP ของสหรัฐอเมริกานั้น ยังมองว่าอัตราการเติบโตยังดูดีอยู่ค่ะ ในขณะที่คุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนะคะ ระบุว่าณปัจจุบันเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเกิดสัญญาณ soft landing แล้วค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่ามุมมองของคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนั้น ระบุถึงข้อมูลตลาดแรงงานและอัตราเงินเฟ้อช่วงล่าสุด ที่สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังขับเคลื่อนเข้าสู่ภาวะ soft landing และเป็นก้าวสุดท้ายในการควบคุมเงินเฟ้อ คือการปรับลดต้นทุนด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งคุณเยเลนระบุบอกว่าตนเชื่อเสมอมาว่าหนทางข้างหน้าจะมุ่งไปสู่ soft landing อย่างแน่นอน และมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลง พร้อมกับรักษาสถานะตลาดแรงงานให้แข็งแกร่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนี้แนวโน้มดังกล่าวเกิดขึ้นแล้วค่ะ และยังมีเหตุผลที่ทำให้เชื่อได้ว่าต้นทุนด้านที่อยู่อาศัยก็จะปรับตัวลดลงเช่นกัน ในขณะที่ถ้าเราไปดูตัวเลขการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ผ่านการประมาณการครั้งที่ 3 สำหรับตัวเลข GDP ประจำไตรมาสที่ 2 ค่ะ สอดคล้องคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะ ออกมาอยู่ที่ 3% หลังจากไตรมาสที่ 1 นั้นขยายตัวเพียงแค่ 1.4% เท่านั้น โดยได้รับแรงสนับสนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคและการลงทุนภาคเอกชนค่ะ
จากสัญญาณ soft landing ของสหรัฐนะคะไปต่อกันที่เรื่องของเงินเฟ้อโตเกียวของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะเพราะว่าจะมีผลต่อเนื่องไปถึงเรื่องการขยับดอกเบี้ยด้วยค่ะและล่าสุดรายงานระบุนะคะว่าเงินเฟ้อโตเกียวนั้นร่วงลงไปแต่ระดับที่ 2% ในเดือนกันยายนค่ะหนุนให้ BOJ นั้นขึ้นดอกเบี้ยค่ะดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือว่า Core CPI ของโตเกียวนะคะซึ่งไม่นับรวมอาหารสดเพิ่มขึ้นมา 2% ในเดือนกันยายนเมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะลดลงมานะคะจาก 2.4% เมื่อเดือนสิงหาคมเป็นไปตามเป้าหมายของ BOJ ค่ะแล้วก็เป็นไปตามคาดการณ์ของตลาดด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากรัฐบาลกลับมาให้เงินอุดหนุนเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคค่ะ นักเศรษฐศาสตร์มองนะคะว่าการที่เงินเฟ้อพื้นฐานโตเกียวเดือนกันยายนลดลงไปสอดคล้องกับเป้าหมาย 2% เป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ นั้นอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมหรือว่าในช่วงต้นปีหน้านี้ค่ะแม้ว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจโลกนั้นอาจทำให้ BOJ ชะลอการดำเนินการเปลี่ยนแปลงใดๆในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเมืองญี่ปุ่นนะคะทางพรรครัฐบาลของญี่ปุ่นค่ะได้มีการประชุมโหวตเลือกผู้นำคนใหม่ในวันนี้นะคะซึ่งมีแนวโน้มที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของญี่ปุ่นแทนที่ฟูมิโอะคิชิดะ โดยทางสำนักข่าวเกียวโดรายงานค่ะบอกว่าชิเงรุอิชิบะอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นนะคะชนะการเลือกตั้งประธานพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า LDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลค่ะในการลงคะแนนรอบตัดสินนะคะซึ่งสามารถเอาชนะซานาเอะทาคาอิจิรัฐมนตรีความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็จะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของญี่ปุ่นในการลงคะแนนเสียงรัฐสภาในวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นภาพนะคะของนโยบายการเงินการคลังของประเทศหลักๆทั่วโลกและค่ะที่นำมาฝากกัน ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup ค่ะ แล้วพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาจับตานะคะ ประเด็นที่จะขับเคลื่อนตลาดหุ้นไทยในระยะถัดไปจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า นั่นก็คือการเข้ามาของกองทุนวายุภักษ์จะส่งผลอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
สถาบันการเงินระหว่างประเทศเปิดเผยหนี้ทั่วโลก ซึ่งรวมหนี้ทุกภาคส่วน ทั้งภาคครัวเรือน เอกชนและรัฐบาล พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 312 ล้านล้านดอลลาร์ ณ สิ้นไตรมาส 2 ปีนี้ เพิ่มขึ้น 2.1 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 68 ล้านล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการกู้ยืมในสหรัฐและจีนที่เพิ่มมากขึ้น ขณะที่กลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ ก็มีขนาดหนี้พุ่งแตะจุดสูงสุดใหม่เช่นกัน ส่วนหนี้ต่อ GDP ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความสามารถในการชำระหนี้เมื่อเทียบกับมูลค่าผลผลิตภายในประเทศคงที่อยู่ประมาณ 327 ถึง 328% ราคากาแฟและน้ำตาลโลกพุ่งแตะระดับสูงสุดครั้งใหม่ เนื่องจากนักลงทุนกังวลสถานการณ์ภัยแล้งในบราซิล ซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตกาแฟและน้ำตาลรายใหญ่ที่สุดในโลก ขณะที่การพยากรณ์อากาศยังคงบ่งชี้ถึงสภาพอากาศที่แห้งแล้งอย่างต่อเนื่อง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า สัญญาซื้อขายกาแฟอาราบิก้าล่วงหน้า แตะระดับสูงสุดในรอบ 13 ปี ที่ 2.7380 ดอลลาร์สหรัฐต่อปอนด์เมื่อวานนี้ขณะที่สัญญาซื้อขายน้ำตาลดิบแตะระดับสูงสุดในรอบ 7 เดือนที่ 23.71 เซนต์ต่อปอนด์ รัฐบาลเวียดนามเปิดเผยว่า SpaceX ของนายอีลอน มัสก์วางแผนที่จะลงทุน 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เปิดตัวดาวเทียม Starlink หลังเคยมีความขัดแย้งด้านการเจรจา จนต้องล้มเลิกแผนการเปิดตัวดาวเทียมไปเมื่อปลายปี 2566 โดยที่รัฐบาลเวียดนามไม่ได้ให้รายละเอียดว่า SpaceX จะลงทุนในพื้นที่ใด และจะมีข้อตกลงเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ นายโตเลิมประธานาธิบดีเวียดนามกล่าวว่ารัฐบาลกำลังพิจารณาข้อเสนอการลงทุนของ SpaceX และเรียกร้องให้บริษัทร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสรุปแผนดังกล่าว
มาดูทิศทางการลงทุนกันต่อเลยนะคะ สัปดาห์หน้าเตรียมพร้อมกันค่ะ จับตาเรื่องของกองทุนวายุภักษ์นะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์เองก็มองว่าจะมีผลสำหรับตลาดหุ้นไทยได้ทั้งขึ้นและลง ติดตามกันค่ะ
เชิญค่ะ
หลังจากที่เราวิ่งมาเนี่ยถ้าหากว่านับไปเกือบเกือบ170 180 จุดแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยจากการวิ่งมาราธอนมาอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนี้แนวโน้มการวิ่งต่อจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆต้องบอกแบบนี้ครับพี่แพนว่าทุกคนที่ซื้อหุ้นกันมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเก็งเรื่องของวายุภักษ์
ค่ะ
ผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆเลยที่เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะกลับมาเติบโตในอัตราเร่ง นะครับ
ค่ะ
คือถ้าตลาดอยู่ตรงนี้ครับระดับ forward PE ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 15.5 เท่าโดยประมาณคุณแพน
อืม
ไม่ถูกแล้วนะครับไม่ถูกนะครับคือคำว่าถูกเนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอย่างตัวผมเองอ่ะผมอาจจะค่อนข้าง conservative นะครับคือผมอาจจะมองว่าถูกของตลาดหุ้นไทยควรที่จะ ไปสูสีกับสิงคโปร์เกาหลีอะไรพวกนี้ไหมนะครับผมซึ่ง2ประเทศนั้นเนี่ยเขาซื้อขายอยู่ที่ระดับประมาณสัก 12-13 เท่าโดยประมาณ นะครับผมดังนั้นตรง15เนี่ยสำหรับผมคือไม่ถูกแต่ถามว่าลงทุนได้ไหมผมยังเชื่อว่าลงทุนได้นะครับผมแค่ว่าอาจจะต้อง เฟ้นหาหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวแล้ว ปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งจริงๆนะครับผม
ค่ะ
ขณะที่เรื่องของวายุภักษ์ก่อนละกันนะครับระยะสั้นๆผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยเป็นสายเทรดเนาะก็อาจจะเก็งกำไรหมุนรอบเอานะครับพอทุกคนซื้อกันมาคุณแพนคือ
ค่ะ
ด้วยของธีมวายุภักษ์นะครับคุณแพนรู้ท่านผู้ชมรู้ผมก็รู้ว่าเดี๋ยววายุภักษ์จะมีเม็ดเงินเข้ามาซื้อ 150,000 ล้านสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
พวกเราก็จะพยายาม take action ก่อนใช่ไหมครับเพื่อที่จะเอาไปทำกำไรตรงนั้น
ไล่กัน
ครับ
อะฮะ
ดังนั้น
ค่ะ
วันที่เม็ดเงินวายุภักษ์เข้าอ่ะคุณแพนสิ่งที่นักลงทุนส่วนใหญ่จะทำเนี่ยผมเชื่อว่าคือขายให้กับวายุภักษ์
ค่ะ อือฮึ
แล้ววันนั้นแหละครับเราจะเริ่มเห็นคุณแพนว่าแรงฝั่งซื้อหรือแรงฝั่งขายจะเป็นผู้ชนะถ้าเกิดแรงฝั่งซื้อเป็นผู้ชนะนั่นหมายความว่าต่อให้มีแรงขายเข้ามาตลาดหุ้นจะค่อยๆไต่ตัวต่อขึ้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
ในทางตรงกันข้ามถ้าฝ่ายขายเป็นฝ่ายชนะ นั่นหมายความว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ค่อยๆค่อยๆนะครับแกว่งตัว เป็น sideway down ลงมานะครับซึ่งผมเนี่ยจะใช้จุดนี้คุณแพนคือ 1,430 จุดเป็น trigger point ถ้าหลุด 1,430 จุดอาจจะจำเป็นที่จะต้องพิจารณาลดพอร์ตนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังสามารถยืนเหนือ 1,430 จุดได้เนี่ยก็อาจจะเป็นการ let profit run หรือเป็นการ trading เก็งกำไรขาขึ้นต่อไปได้ครับ
อืมแสดงว่าคุณนัทมองว่าวายุภักษ์เข้ามาวันแรก1ตุลาคมนี้เขาต้องมีของเลยเหรอคะเขาจะไม่เกี่ยงราคาบ้างเหรอคะคุณนัทมองยังไงคะ
ครับผมเชื่อว่าเขาจะค่อยๆซื้อทยอยซื้อครับคุณแพนคือผมเชื่อว่าเดือนหน้าทั้งเดือนเนี่ย เม็ดเงินจากกองทุนเนี่ยน่าจะแบ่งออกเป็นทั้ง trading day สมมุติว่าทั้งหมด 20 วันเขาก็จะแบ่งเม็ดเงินออกมาซื้อตลอดระยะเวลา 20 วันทำการทั้งเดือนหรืออาจจะเป็น 2 เดือนก็คือ 40 วันทำการซึ่งถ้ามันเป็นภาพแบบนี้ครับเราก็ต้องมาวัดกันคุณแพนว่า นักลงทุนที่เก็ง เรื่องของวายุภักษ์มาจะมีเม็ดเงินขายมากกว่าตัวของเม็ดเงินซื้อของกองทุนวายุภักษ์ไหมนะครับถ้าเกิดกดดันลงมาเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่า sentiment ไม่ดีคนที่เก็งกันขึ้นมาเนี่ยจะตกใจ นะครับด้วยปกติเลยเป็น nature ของมนุษย์เนาะคุณแพนคือ
ค่ะ
ผ่านมา2ปีเนี้ยเพิ่งมีช่วงเนี้ยที่ตลาดหุ้นไทยขึ้นดีๆนะครับดังนั้นไม่มีใครอยากขาดทุนพอมันมีจังหวะที่ไล่ลงมาเนี่ยอาจจะมีตกใจและแรงขายกันออกมาตรงนี้ต้องระมัดระวังแต่แน่นอนถ้าเกิดสมมติว่าตลาดมันไล่ขึ้นไปต่อเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้อง follow ไปนะครับผมก็
อืม
enjoy กับคลื่นนี้ไปก่อนครับ
ค่ะในคลื่นจังหวะนี้เนี่ยนะคะเราจะเริ่มเห็นการสลับกลุ่มที่มีบทบาทต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่พอสมควรต่างชาติเริ่มขายรายย่อยที่เคยซื้อสุทธิคือต้นทุนต่ำมากๆเรียกว่าเราเฉลี่ยต้นทุนมาบางคนยังไม่พ้นขาดทุนด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะก็เริ่มมีจังหวะของการซื้อเข้าบ้างตรงนี้เนี่ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญไหมคะ
ครับผมหมายถึงในแง่ของการทำ sector rotation ใช่ไหมครับคุณแพนครับ
ค่ะในกรณีของนักลงทุนต่างชาติที่เริ่มกลับมาขายสุทธิแล้วนักลงทุนรายย่อยก็เริ่มกลับมาซื้อสุทธิแทนเนี่ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จริงๆตรงเนี้ยผมแชร์มุมนี้คุณแพนคือ
ค่ะ
ค่าเงินบาทนะวันนี้ครับอยู่ที่ประมาณสัก 32.4 บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับแข็งค่ามาจากบริเวณสัก38บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับแข็งค่าลงมาเยอะมากนั่นหมายความว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถ้าสมมุติว่าอยู่กับที่เลยนะครับ 1,460 จุดโดยประมาณเนี่ยณวันที่ค่าเงินบาท38จะถูกกว่าวันนี้ พอสมควร
อืม อะฮะ
ผมตีคร่าวๆสมมุติว่าลงมาทั้งหมดประมาณสัก4บาทละกันนะครับผม4บาทเนี่ย ส่งผลกับตัวของความแพงเนี่ยผมว่าน่าจะมีแพงขึ้นเกือบๆ 10% ได้โดยประมาณ นะครับผมดังนั้น
อือฮึ
แน่นอนครับว่าการที่จะให้ต่างชาติเข้ามาไล่ซื้อเรื่อยๆในจังหวะที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขนาดนี้อาจจะทำได้ยาก นะครับวนกลับมาที่นักลงทุนรายย่อยผมว่าส่วนตัวผมอะผมยังเชื่อนะว่านักลงทุนรายย่อยเป็นกลุ่มที่สำคัญครับคุณแพนคือถ้าเราในคนในประเทศอะครับมีความเชื่อมั่นต่อภาพการลงทุนนะครับแล้วไล่ซื้อหุ้นขึ้นไปเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะทำให้ภาพการลงทุนโดยรวมดูดีแล้วก็ตัวของนักลงทุนเองเนี่ย มีความกล้าในการจับจ่ายใช้สอยนะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนลูกโซ่เลยคุณแพน ถ้าสมมติว่า
ค่ะ
sentiment ของตลาดหุ้นดีนักลงทุนรายย่อยยังมีความกล้านะครับการกล้าจับจ่ายใช้สอยก็จะยังมีอยู่ใช่ไหมครับคุณแพนเพราะว่าได้กำไรจากตลาดหุ้นมาก็จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นมันก็จะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้นกำไรต่อหุ้นของบริษัทจดทะเบียนก็จะดีขึ้นหุ้นก็จะขึ้นแล้วก็ทำให้ความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยคือมันจะเป็นลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคุณแพน ดังนั้น
อือฮึ
ผมคาดหวังนะจริงๆผมคาดหวังคุณแพนว่าเม็ดเงินจากกองทุนวายุภักษ์จะทำให้ตลาดหุ้นยังสามารถแรลลี่ขึ้นไปต่อได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงเหมือนช่วงก่อนหน้าแต่เป็นการ sideway up บวกนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าก็ยังพอได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องภัยใกล้ตัวคุณผู้หญิงทุกท่านค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ ไทยพาณิชย์ค่ะ ได้เปิดแคมเปญ Ready Protect นะคะ สู้กับโรคมะเร็งในกลุ่มผู้หญิงค่ะลุ้นรับประกันมะเร็งนะคะ ทุน 1 ล้านบาท พร้อมร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติด้วยค่ะโดยทางคุณปรมาสิริมโนละไม้นะคะ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าที่บริหาร กลุ่มธุรกิจประกัน ธนาคารไทยพาณิชย์ และประธานเจ้าที่บริหาร บริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัด บอกว่าจากข้อมูลนะคะของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ พบว่าผู้หญิงไทยเรานั้นป่วยเป็นมะเร็งเต้านมมากที่สุดเลยค่ะ รองลงมาก็คือมะเร็งปากมดลูกนะคะ อีกทั้งแนวโน้มของการเกิดโรคดังกล่าว ในกลุ่มผู้หญิงไทยนั้นยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ จึงเป็นที่มานะคะของธนาคารไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์โปรเทค และพันธมิตรทางธุรกิจ ซึ่งมีวิสัยทัศน์เดียวกันค่ะ ร่วมกันจัดทำโครงการ Lady Protect คุ้มครองหญิงไทยสู้ภัยมะเร็ง ซึ่งในแคมเปญ Lady Protect นี้นะคะ จะมอบสิทธิพิเศษให้เพื่อนผู้หญิงที่ซื้อสินค้าจากแบรนด์ที่ร่วมรายการของทางบริษัท ICC International จำกัดมหาชนค่ะ บริษัท Left Edition จำกัด หรือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน มอบสิทธิพิเศษให้แก่สมาชิกบางจากกรีนไมล์ใช้คะแนนแลกรับสิทธิ์นะคะ โดยลงทะเบียนผ่านทาง QR Code หรือว่าลิงก์ตามที่พันธมิตรทางธุรกิจแต่ละรายกำหนดค่ะ หรือว่าทุกการสมัครผลิตภัณฑ์ประกันผ่านทางช่องทางแอปนะคะ SCB Easy และหรือผ่านช่องทางออนไลน์ของ SCB Protect ในระหว่างวันที่ 1 กันยายน ไปถึง 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ มีสิทธิ์นะคะลุ้นรับฟรีค่าเบี้ยประกันภัยปีแรก ประกันโรคมะเร็ง Easy E-Cancer เจอจ่ายจบ คุ้มครองกลุ่มโรคมะเร็งทุกชนิดทุกระยะค่ะ ตรวจเจอรับเงินก้อน ทุนประกันความคุ้มครอง รางวัลละ 1 ล้านบาท ระยะเวลาคุ้มครอง และระยะเวลาชำระเบี้ยประกันภัย 5 ปีค่ะ โดยบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัด จะเป็นผู้ชำระค่าเบี้ยประกันภัย เฉพาะปีกรมธรรม์แรกเท่านั้นนะคะจำนวน 50 รางวัล ทุนประกันรวมทั้งสิ้น 50 ล้านบาทค่ะกำหนดจับรางวัลนะคะในวันที่ 9 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ โดยธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ไทยพาณิชย์โปรเทคนะคะ ยังมอบส่วนลดค่าเบี้ยประกันโรคร้ายแรง 30% เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ประกันโรคร้ายแรง Big Tree หรือว่า Easy E-Cancer ของบริษัท FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ แผนประกันภัยก็ได้นะคะ ผ่านช่องทางแอป SCB Easy และหรือผ่านช่องทางออนไลน์ของ SCB Protect ค่ะ โดยใช้โค้ดส่วนลดนะคะตามที่กำหนดระหว่างวันที่ 1 กันยายน 2567 ไปถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ซึ่งกรมธรรม์นะคะจะต้องได้รับการอนุมัติภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ และจะร่วมบริจาค 100 บาทในทุกหนึ่งกรมธรรม์ประกันภัยโรคร้ายแรงภายใต้แคมเปญนี้ ให้แก่ทางมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ โดยธนาคารแล้วก็กลุ่มพันธมิตรนะคะ มีความยินดีค่ะ ที่ได้นางสาวสุชาตาช่วงศรีหรือว่าโอปอนะคะ Miss Universe Thailand 2024 ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Lady Protect คุ้มครองหญิงไทย สู้ภัยมะเร็งค่ะ เพื่อส่งต่อพลังความห่วงใย พร้อมทั้งเร่งเสริมความรู้แก่ผู้หญิงไทย ในเรื่องความคุ้มครอง หากต้องเจอโรคร้าย และลดความกังวลใจกับค่ารักษาพยาบาล รวมไปถึงการดูแลสุขภาพเมื่อเจอโรคที่ไม่คาดฝันด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความคุ้มครองนะคะที่ใส่ใจในเรื่องของโรคร้ายแรงสำหรับผู้หญิงนำมาฝากกันนะคะจากธนาคารไทยพาณิชย์และไทยพาณิชย์โปรเทคค่ะไปติดตามกันต่อนะคะเรื่องราวของทองคำกันบ้างค่ะหลายฝ่ายจับตามองทิศทางของราคาทองคำนะคะหลังจากเดินหน้า
ค่ะ
all time high อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา จนกระทั่งล่าสุดทิศทางของราคาทองคำนั้นยังอยู่ในภาวะกระทิงแล้วค่ะ ซึ่งหลายคนก็อยากจะคาดหมายว่าแนวโน้มการไปต่อของทองคำนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีมุมมองจากทางด้านของสถาบันการเงินระดับโลกมาฝากกันนะคะ กับประเด็นเรื่องของจีนด้วยค่ะ ที่ได้รับอิทธิพลจากราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลอย่างไร ส่งผลทำให้การนำเข้าทองคำสุทธิรายเดือนของจีน ผ่านฮ่องกงในเดือนสิงหาคมนั้น ปรับตัวลดลงกว่า 76% สู่ระดับต่ำที่สุดในรอบกว่า 2 ปีค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากราคาที่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ส่งผลทำให้ความต้องการทองคำแท่งของผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดของโลกนั้น ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ 6.245 ตัน ลดลงจากระดับ 25.659 ตันในเดือนกรกฎาคมนะคะ ข้อมูลศุลกากรของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการสกัดและขนส่งทองคำใหญ่ที่สุดในโลกระบุว่า จีนระงับการนำเข้าทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ในเดือนสิงหาคมเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่มกราคมปี 2564 ตัดสินใจยุติการซื้อทองคำผ่านธนาคารกลางนับตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะทำให้เดือนสิงหาคมนั้นเป็นเดือนที่ 4 ติดต่อกันที่จีนไม่ได้เพิ่มการนำเข้าทองคำเข้าสู่คลังสำรองของประเทศณ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำสปอตนั้นเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ราคานั้นขยับขึ้นไปเกือบๆ 30% แล้วสำหรับปีนี้นะคะธนาคารพาณิชย์และสำนักวิจัยต่างๆทั่วโลกให้ราคาทองคำเฉลี่ยเอาไว้อยู่ที่ 2,400 ถึง 2,600 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่มีมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้นสำหรับปี 2025 ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Citigroup ANZ JP Morgan Chase & Co Bank of America Goldman Sachs นะคะ ต่างมีการประเมินราคาเป้าหมายทองคำในปีหน้า เฉลี่ยจะอยู่ที่ 2,700 ไปจนถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ
น่าสนใจนะคะสำหรับราคาทองคำที่ร้อนแรงในขณะนี้นะคะเพราะแม้ว่าจีนจะนำเข้าลดลงแต่ว่าอินเดียเองก็มีการนำเข้าเพิ่มมากขึ้นนะคะจากนโยบายการลดภาษีรวมถึงช่วงเวลาของเทศกาลด้วยค่ะ
นี่เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ จันทร์หน้า 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ